ตกพาดผ่านประเทศไทยตอนบนและกับภาคใต้ตอนบน
ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมา
เหตุให้นะครับขอให้พี่น้องเฮาระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก
รีวิวดู ของกันนะครับ สั่งโช๊ค
และก็
ไทเทมา
ตกที่เพิ่นว่าน้ำสะสมครับพี่น้องครับซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันพร้อมกับน้ำป่าไหลหลากครับโดยเฉพาะนี่ผู้ที่
มันเป็นกระบอกโช๊คครับ กระบอกโช๊คไทเท มาดูกันครับว่ามันจะตรงตาม
ผ่านน้ำผ่านหม่องต่ำๆควรหลีกเลี่ยง
ที่สั่งไว้ไหมครับ มาลุ้นกันนะครับผม ฝากท่านผู้ชม
ครับพี่น้องครับการเดินทางนะครับผ่านหม่องฝนตกและก็เส้นทางที่มันเสี่ยงของน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่มันต่ำนะครับซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมขังนะครับในระยะสั้นๆได้สำหรับเกษ
ทางบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ครับมาลุ้นกันครับผม
ตรกรบ้านเฮาครับควรเสริมความแข็งแรงให้กับผลไม้และการเตรียมการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรพร้อมกับสัตว์เลี้ยงงัวควายเป็นต้นครับพี่น้องครับนะซึ่งจะได้รับผลกระทบเริ่มต้นตั้งแต่วันที่
ก่อนอื่นเลยก็ ปาดเลยครับผม แพ็คมาดีอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงตามปกไหมครับ มาลุ้นกันครับผม
23 เป็นต้นไปเด้อฝนจะมาแห้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแต่ละภาคกันครับว่ามื้ออื่นนะครับฝนฟ้าสิเป็นแนวใดกันแน่นะครับขึ้นไปเบิ่งทาง
อันนี้เป็นโช๊คโซนิกนะครับ ตัวใหม่ โช๊คของโซนิก
ภาคเหนือกันครับปืนภาคเหนือนะครับรับน้ำฝนครับ
แกนโช๊คโซนิกครับผม
60% ของพื้นที่
สั่
มีฝนตกหนักครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่
งไปวัน
จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปาง
ไหนวะ
จังหวัดตาก
วันที่ 19
จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิษณุโลก
สั่งไปวันที่ 18ครับผม
จังหวัดพิจิตรและก็จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับรับน้ำฝนเด้ออุณหภูมิสูงสุดครับความร้อนความเอาตอนฝนติดตกครับ
ในของวันที่ 20 คือวันนี้
33 ถึง 36 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับความหนาวความเย็นครับอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสครับนี่คือภาคเหนือ
เปิดแล้ว
ไปกันต่อครับไปเบิ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานบ้านเฮาครับมื้ออื่นรับน้ำฝนอัปเดตให้ครับ
นี่ครับ เมื่อกี้นี้ไปเดินไปดูวิวมันว่ามันรันไหม
70% ของพื้นที่ครับพี่น้องครับตกหนักเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารจังหวัดชัยภูมิ
นี่ยังไม่ได้แกะนะครับ มี QR code ด้วย โอเคครับ มาแกะกันครับผม
จังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด้จังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดนครราชสีมาและก็ท้ายก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับรับน้ำฝนกันมืออื่นเนาะ
โอ ห่อหุ้มมางี้ว่า นี่ครับห่อหุ้มมางี้ดูดิ ดูครับผม ห่อหุ้มมา อีกชั้นหนึ่งครับผม
อุณหภูมิสูงสุดครับความร้อนความเอาครับ 33 ถึง
กี่ชั้นนะ 3 ชั้นครับผม
35 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดครับความหนาวความเย็นครับอยู่ที่
ห่อมา3ชั้น ทั้งหมด3 ชั้นนะครับ
24 ถึง
นี่
26 องศาเซลเซียสครับนี่คืออีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
มาแล้ว ดูข้างหนึ่งก่อนนะครับ มาดูกันว่าไทเทจริงไหมครับนี
ไปกันต่อครับไปเบิ่งทั้งภาคกลาง่ มืออื่นภาคกลางรับน้ำฝนคือกันครับ
อุ้ยสวยว่ะ
60% ของพื้นที่ตกหนักครับโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและก็จังหวัดราชบุรีครับ
ครับ โชคไทเท นี่ครับผม
อุณหภูมิสูงสุดครับความร้อนความเอาครับ 35 ถึง 36 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดครับความหนาวความเย็นครับอยู่ที่
โอ้ ตรงนี้เป็นตีน น่าจะ
25 ถึง
ตรงนี้น่าจะเป็นใส่ตีนครับ
26 องศาเซลเซียสครับ ไปเบิ่งทั้งภาคตะวันออกกันครับมื้ออื่นก็รับน้ำฝนคือกัน
นี่เลยครับที่สั่งมาตรงตามปกครับผม
60% ของพื้นที่ตกหนักครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรี
มีข่าว
และก็จังหวัดตราดนั่นเองครับ
มีข่าวครับ
อุณหภูมิสูงสุดครับความร้อนความเอาครับ
โอเคครับ
33ถึง35 องศาเซลเซียสครับ
อันนี้ได้ละข้างหนึ่งโอเคอยู่
อุณหภูมิต่ำสุดครับอยู่ที่ 23ถึง
รับชมอีกข้างหนึ่งครับผม
24 องศาเซลเซียสครับ ไปเบิ่งภาคใต้กันครับพี่น้องครับลงไปเบิ่งภาคใต้นี่ยังคงมีฝนอยู่นะครับบางแห่งก็ตกหนักคือกันครับเดี๋ยวเช็คเบิ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันครับ
ข้าวหน้าฝน
มื้ออื่นรับน้ำฝน 60%ของพื้นที่ครับตกหนักครับโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่ครับผม
จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดสงขลานั่นเองครับอุณหภูมิสูงสุดครับความร้อนความเอา
โอเคครับ
33ถึง35 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดครับความหนาวความเย็นครับอยู่ที่
อ๋อ ฝั่งนี้เกี่ยว
24 ถึง 27 องศาเซลเซียสครับ ไปเบิ่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับนะมื้ออื่นรับน้ำฝนครับ
แต่มันสั้นมากเลยนะพูดถึง เหมาะมือเลยว่ะ
60%ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักครับโดยเฉพาะจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและก็จังหวัดสตูลนั่นเองครับ
โอเคครับ ตรงตามปกดีครับผม
อุณหภูมิสูงสุดครับอยู่ที่ 33ถึง 35 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดครับอยู่ที่
ก็
24 ถึง
ตรงตามปกครับ
25 องศาเซลเซียสครับ
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์
มองขึ้นมาทางกรุงเท พนะครับ
ขอบคุณที่
มื้ออื่นในกรุงเทพนี้รับน้ำฝนครับ
ติดตาม กันเข้ามานะครับ วันนี้ช่องปั๋งคุง Channel ก็ขอตัว
60% ของพื้นที่ครับแล้วก็ตกหนักโดยเฉพาะกรุงเทพ
เอาของไปเก็บก่อนครับผม
และก็ในเขตของปริมณฑลนั่นเองครับอุณหภูมิสูงสุดครับอยู่ที่
นี่นะครับ
33ถึง36 องศาเซลเซียสครับ
ตรงตามสเปคดีครับผม
อุณหภูมิต่ำสุดครับอยู่ที่ 26ถึง28 องศาเซลเซียสครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
มื้ออื่นเช้าครับตะเว็น